สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับครูโมนะครับในรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูโมก็จะมานะครับสอนเรื่องของระบำนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเรา เรียนนะครับ เรื่องของลำมาตรฐานไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ เรามาเรียนเรื่องของระบำ ระบำคืออะไรครับนักเรียน ถ้าพูดถึงระบำระบำคือการแสดงตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพราะนั้น 3 คน 4 คนเรียกว่าระบำ1ถึง2คนเรียกว่ารำ ครับ1คน 2 คนรำก็จะเป็นรำเดี่ยวคือรำคนเดียวรำคู่ก็คือรำ2คนจะเรียกว่า2นะครับจะเรียกว่า รำคู่ส่วนถ้าเป็นระบำ3 4 คนขึ้นไปเรียกว่าระบำ ระบำนะครับที่เราเรียนวันนี้คือระบำอะไรเอ่ย ระบำดอกบัวเป็นการแสดงนะครับ การแสดงประเภทหนึ่งของ จากละคร เรื่องรถเสนนะครับ ตอนหมู่นางรำแสดง ถวายท้าวรถสิทธิ์เป็นการแสดงหมู่ที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของชาติ เป็นการเคารพบูชาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และพระพุทธศาสนา ซึ่งเนื้อหาของเพลงจะเกี่ยวกับการถวายความจงรักภักดีต่อ พระมหากษัตริย์ ให้ทรงมีพระเกษมสำราญ ซึ่งสามารถประดิษฐ์ท่ารำใหม่ให้สอดคล้องกับเนื้อหาได้ ก็นะครับในการประดิษฐ์ท่ารำใหม่ให้สอดคล้องกับเนื้อหาได้เราต้องรู้จักนะครับ รู้จัก เนื้อเพลงนะครับ เราถึงจะสามารถประดิษฐ์ท่าให้มันสอดคล้องกับเนื้อเพลงได้นะครับ ต่อไปนะครับระบำดอกบัวการแต่งกายนะครับ ก็เป็นการแสดงที่เป็นผู้หญิงล้วนนะครับ การแต่งกายนุ่งผ้าจีบหน้านางห่มสบายเฉียง ใส่เครื่องประดับอุปกรณ์ดอกบัวประดิษฐ์นะครับ เพราะเป็นการแสดงระบำดอกบัวเพราะฉะนั้นอุปกรณ์คืออะไรเอ่ยคือดอกบัว เครื่องดนตรีใช้ประกอบการแสดงใช้วงปี่พาทย์นะครับ เครื่องห้าไม้นวมหรือไม้แข็งก็ได้ เพลงระบำดอกบัวนะครับ เนื้อร้องโดยอาจารย์มนตรีตราโมทนะครับทำนองเพลงสร้อยโอลาวนะครับ ของเก่า เนื้อเพลงนะครับ มาครูจะอ่านเนื้อเพลงให้ฟังนะครับ เหล่าข้าคณาระบำร้องรำกันด้วยเริงร่าฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นทีท่าเยื้องญาตินาฏคราย ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงหน่าย ขอมอบชีวิตและกาย ไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสำราญและชื่นบานพระกมล ถวายฝ่ายฟ้อนอุบล ล้วนวิจิตรพิษอำไพอันปทุมยอดผกาทัศนาก็วิไลงามตะการบานหทัยหอมจรุงฟุ้งขจร คล้ายจะยวนเย้าพมรบินวะวอนฟ้อนสุคนนะครับโอ้โหเป็นบทเพลงที่นะครับมีความเนื้อหาเกี่ยวกับความจงรักภักดีนะครับแล้วก็ การที่เห็นดอกไม้นะครับ มีความสวยงามนะครับหอมจรุงคือดอกไม้มีความหอมนะครับทัศนาก็วิไล มองไปยังไงก็สวยงามนะครับนอกจากคำว่า ดอกบัวนะครับถ้าเป็นภาษาอีกถ้าเป็นคำศัพท์อีกหนึ่งคำศัพท์ เป็นคำว่าอะไรครับปทุมปทุมแปลว่าดอกบัวนะครับ อุบลนะครับก็ เราไปชมนะครับการแสดง ระบำดอกบัวได้เลยนะครับเดี๋ยวคงจะพาไปชมระบำดอกบัว ไปชมกันเลยครับ
ระบำดอกบัว เป็นการแสดงที่นำมาจากการแสดงละครเรื่องรถเสน เพลงนี้ปรับปรุงและใส่บทร้องขึ้นจากทำนองเพลงสร้อยโอ้ลาวของเก่า บทร้องโดยอาจารย์มนตรีตราโมทเป็นผู้แต่งขึ้น ปัจจุบันนิยมนำมาแสดงเป็นชุดเบ็ดเตล็ดโดยทั่วไป
กล่าวคาคณา ระบำ ร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาดไกล ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนอุบลล้วนวิจิตร พิษอำไพ อันปทุมยอดพกา ทัศนา ก็วิไล งา ตระการดานหาไทยหอมจะรุ่งฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินว่าวนฟอนสุพรรณ เหล่าข้าคณะระบำร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาไกล ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนอุบลล้วนวิจิตร พิษอำไพ อันประทุมยอดทกา ทัศนา ก็วิไล งามตระการดานหาไทยหอมจะรุ่งฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินว่าวนฟอนสุพรรณ
อ้าวไปยังไงบ้างครับนักเรียนระบำดอกบัว นักเรียนได้ชมนะครับได้เห็นนะครับ ก็เป็นการแสดงที่มีความ สวยงามอีกหนึ่งชุดการแสดงนะครับโดยผู้แสดงนะครับก็ต้อง รำนะครับพร้อมเพรียงกันนะครับแล้วก็สามารถนะครับถ่ายทอดท่าทางนะครับนาฏศิลป์ได้ถูกต้อง นักเรียนสังเกตได้ว่าการแสดงชุดนี้นะครับมีอุปกรณ์คืออะไรครับ ดอกบัวนั่นเองนะครับก็เป็นการแสดงที่มีความ กล่าวถึงนะครับในเรื่องของความสวยงามนะครับต่างๆของดอกบัวและความจงรักภักดีต่อนะครับพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ เด็กก็ นะครับลองบางคนนะครับ นักเรียน อยากนะครับฝึกหัดได้นะครับเดี๋ยวเจอการเปิดเทอมแล้วก็ เราสามารถนะครับเรียนนะครับ ฟังเพลงนะครับคือร้องเพลงตามกับ YouTube นะครับเราพิมพ์ไปว่าระบำดอกบัวแล้วก็ลอง ร้องเพลงดูนะครับ เพราะว่าการที่เราจะรำตามเนื้อเพลงได้นั้นเราจะต้องสามารถที่จะจำเนื้อเพลงได้เช่นกันนะครับ ไม่ยากนะครับการเรียนวิชานาฏศิลป์ถ้าเราตั้งใจใช่ไหมนักเรียน ก็มีความสนุกสนานเช่นเคยนะครับสำหรับครูโมนะครับก็มีอะไรมาให้เด็กๆชมตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโมก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ